ให้มัน
ตีมือบ่ทันได้นั่นเลย
เอา เอาแม่ อย่าไปกึดเว้ย มึงยอม ยอมมึง เอาไปเนี่ย คือเดินไหลเนี่ย เอา เอาไหน
ต่อ ปลาเขารู้จักปลาอีก ปลา บ่รู้จักปลาอีก ปลาไม่ชอบโกงไงปลา จับกิน
สาม เฮ้ย
ปลาชอบโกงไง บ่รู้กี่ กูเดินมวยตาเนี่ยมี
เดินฮอดดีกว่า
ปลาจับกินยังไงได้ปลา
คิ้วก็ฮอดเด้เนาะ เอาสามบ่
ปลาไปเอาเก็บ
เบิ่งอันนี้
นี่กินสามอ่ะ
หนึ่ง สอง สาม
เบิดตู้เดินเลย
เอาไหมวะ เอาไหม
สามแล้ว
เอาไหมวะ
เอาไว้ดู กินเนื้ออะไรนี่ มี
กินสามเหรอ
เจอปรมาจารย์แล้ว
กินได้ละแปด บ่ได้ละมี
กินสามก็เรียกแถวไว้มา
เทียบเนาะ เอ้า ก็เดินขึ้นมาทางเทิงไหนเลยวะ แม่นอยู่บ่ เดินตาตรงอ่ะ
ป้าตีนี่ดิ
เอาขึ้นมาใหม่แม่ เอาขึ้นมาใหม่แม่ อันหนึ่ง สอง บ่
เอ้า บ่เห็นวะ
เอาไหมบ่
บ่
โอ้ย
ถือกันดิ สองเที่ยวดิ สองกับสามอะ
ไม่ชวนเลย เอามาขังกันไว้ มันเดินไปเองตัวเลยเนี่ยนะ
อย่าไปกึด
อย่า หมูหนามีตัวเดียวนะ
เออว่ะ มี
นี่ ขังกันไว้ แขวนไว้
กินสอง กินสอง
กินทีละสี่ไปเลยเนี่ย
ไม่มีตัวอย่างเขาเรียก
นี่ดิ
ไม่มีตัวอย่าง
กินฟรี
เออ บ่กินว่ะ
กิน
เออ
กินสอง
กินสองเลย
ไม่มีตัวอย่าง
นี่ดิ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ มี
เขาอีกตัวหนึ่ง
เอาไป เอาออกไป อยู่ได้โดนมาเนี่ย
อย่าไปกึด อย่าไปกึด
อย่าไปกึด อย่าไปกึด เอา เดินมาได้ เดินมาได้หรอก เอา เอา โซ่ฝีมือ กินสองแม่ กิน
บ่กิน กิน
บ่กินหาขาเด้
บ้าเปล่า
หนึ่ง สอง กินหมด
ไปสู่ต่อ
หาขาเลยเนาะ มากินเนี่ย มึงเดินไป
บ่มีการ บ่มีกิน
ไม่กินละ อ้าว ฮอตสามตัว ไปใส่ครับหัวหน้า
โอ้ สบาย อย่าไปกึด
เติมอย่างเดียว เติมอย่างเดียว ไม่มีปัญหา
มีจับกินฮอตเหรอเฮาอะ
<laughs> ฮอตสามตัว
นี่
ขาฮอต
บ่ให้ขาหรอวะ
อาขาเดียว
บ่ บ่กิน บ่ให้กิน เอาหนีตัวเนี่ย บ่ให้กิน บ่มีกติกาการเล่น
เอา กิน กิน
บ่กิน
คนละทาง
บ่กิน
โอ้ หาขากิน
เอา
เอา
เกินไป เกินไป เกินไป
โอ้ ให้เกียร์วะ ให้เกียร์วะ
บ่ บ่ เจ้าไปตั้งคลิปพุ่นน่ะ เห็นซุ่มจะเหยียบโป่งยาวนี่
เบิ่งไปเล่นมาเนี่ย มา มา
เอาลองมึงกันนะ อย่าท้ากันทารุณเนาะ คิดแน่ คิดแน่
บ่คิด
คิดแน่
เจอดิ เจอดิ
อย่าอ่อนแอ แม่ง คือบ่อุด
หักขา
ว่าแล้วรัว
บ่เล่นบักหักขาคือบ่ว่า
ว่า คือเขาเล่นนะ มี
มันบ่บอกเลย
มี
บ่เห็นเนี่ยมึงว่ะ
โอ้ย คือเป็นแนวนั้น
โอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว
เล่นมา เอ้า มีจักเว้า
มีรอยชักเว้า เราชอบชัก
โอ้ ตาย
ชอบชักเนาะ เฮ็ดได้ก็ได้เนาะ มี
แง่สอง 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 แง่สอง
แง่บ่ได้ดอก
แง่สอง แง่สอง โอ้ย มึงเห็นบ่น่ะ
บ่เห็นนะมี
ตัวนี้ เนาะแม่
เอา ปล่อยมัน
เดี๋ยว มึงกินสองฮอตดิ บ่ได้ดอกท่าน มี
กูบอกแง่สองแต่แรกก็บ่แง่ กินฟรี กินฟรี กินฟรี
แลกได้บ่
บ่แลก กินฟรี
กินใส่
เขามากินฟรี
นี่ดิ ไม่ เดินพลิกชีวิตเปลี่ยน กูอยากบอกอยู่
กินสองเบิด
บ่ซื้อซะ
โอ้ย
อยากกินเลย
เดินตัวนี้
แลกๆ นั่นล่ะ เดินส่งไป ส่งไปแลก
เสียสำคัญ
โอเค
หมดแดง
ว่าแม่งดิ
กิน
ไอ้
กิน
จังครับ มึงก็ไปบายของเขาที่เนียน
เอามันออกมาเนาะ
ที่
เอามันกลับคืนสู่เหย้ามันเนาะ ไปไสก็ตาย
กินคือกันตัวเขากิน มึงก็เขากิน คือว่าเขาตัวนี้
เออ ให้มันกินข่อยเนี่ย โอ้ ข่อยสิกินสองเนี่ย
ว่ะ
มี
ข่อยกินฮอนๆ มันเนี่ย
มี
มึงมาจิล่ะ
แม่งแม่งเห็นหน้าตา
เออ นั่นล่ะ เอาไป กูกินสองมาเนี่ย
มี
อิ่มแรงกูบอกแล้ว
มี
ชนะวะเนี่ย จับกินสองอีก
กินไหม กิน
บ่ได้เด้
กินไหม มี
โอ้ ยังแพ้อยู่
เป็นปลาหรือมึงอ่ะ
มาเบิ่งที่ล่ะ
เอา เดินไปเดียมเนี่ย หมังตัวเนี่ยที่
อันนี้มาข่อย มาข่อย ข่อยปีน
แม่นอยู่บ่ มึงคือบ่เอาใส่สองฝากันนะ ความใส่สองฝา โอ้ย ตายแล้ว เฮ็ดได้เสีย
ข่อยลืมอ่ะ ข่อยลืมอ่ะ
อยู่หม่องใด
หนีตัว หนีไปจนสุดพุ่นน่ะ
หนีไปไส
ทีมตัวกูติ
เข้าฮอตไปเนี่ย
เขาจับกินได้
ยังสีเขียวอ่ะ
มาหยังซั่นนี่ มาหยัง
นี่
ขาฮอต ขาฮอต
เธอเบิ่งสูงทางหลัง
อ๋อ
ถ้าเบิ่งสูตรของทางร้าน มันนี่มาเรื่อย มึงกล้าแลกบ่
อย่าจับสองมือติล่ะ
มี
ตายแพ้ข่อย
มี มีหันละมึงอะ
อย่าเดินมาฮอดติ มาเข้าฮอดพี้แหม โอ้ย 3 ชั่วโมงก็บ่จบดอก เดินแต่ฮอด มาเข้าฮอด
ข่อยเอาตัวนี้ออกแน่
บ่เข้าดอก
เอากินฟรีตั๊ว จับกิน จับกิน เอาฮอดไปจับกินน่ะ
ใจเย็น
เอาฮอดไปจับกินมัน จบแล้ว
ตาดี มันนั่งเอียงเนี่ยมึง
เดีย เดีย
แม่งเอ้ย
อุ้ย กินสองเข้าฮอตอยู่แล้ว
กูเหลือตัวเดียวขอร้อย
ยอมซะ
ยอมซะ ยอมได้บ่
ยอมซะ
ยอมบ่
มันกินซ้ำแพ้ล่ะ
ได้ โอ้ บ่ยอมอะ สู้ต่อ
เฮ็ดไงก็ได้ให้มันได้กิน ไป
มา มา มา
บ่ มึงอะนะไป
มาเข้าฮอดโลด มันบ่เสียดอก
ตานี้
เดินหนีอย่างเดียวไปเข้าฮอด มันจับกินบ่ได้เด้
แพ้บักเบิดกับหมาล่ะมึงอะ
ไป
เอาตัวนี้ออกก่อน อย่าไปกึด
ไปเข้าฮอด ไปเข้าฮอด
อย่าไปกึด
ไปเข้าฮอดอย่างเดียว ข้ามเลนกลางนี่ก็เข้าฮอดได้แล้ว
อย่าไปกึด
มา
อย่าไปกึด
นี่
อย่าไปกึด
แม่งด่ากูเบิดเลย
เดี๋ยว
จับกินมึงอะ
มาขาฮอด มาจับสองคู่กันเนี่ยก็จบแล้ว เอาฮอดมาคู่กัน
เฮ็ดเวียกปะ
เอาฮอดมาคู่กันเนี่ย จบแล้ว มันข้ามไปเรื่อย
สบาย สบาย
นี่แล้วคนนี้หรอก
นี่แหม ให้มันคู่กันแหม เออ เราก็อยู่คนละฝั่งน่ะ
อย่าไปกึด
ขาฮอดจบ
บ่จบเลย
ขาฮอดจบตั๊ว โอ้ย
อันนี้ก็ปึกปึกเนาะ